สวัสดีครับท่านเลขาครับข่าวการแต่งกายของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการและสังกัดสพฐเป็นยังไงบ้างครับท่านครับช่วงนี้ครับ
พี่น้องเพื่อนครูบุคลากรถามมามากว่าตกลงข่าวนี้มันเป็นอย่างไรนะครับ
ข่าวที่หลุดออกมาช่วงแรกสรุปว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมครับท่านครับ
ข่าวดังกล่าวเป็นข่าวปลอมนะครับ
แล้วการแต่งกายของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการและสพฐแต่งกายอย่างไรครับท่านครับ
ก็ยืนยันว่ากระทรวงศึกษาธิการและสพฐนะครับยังคงยึดถือและปฏิบัติตามประกาศเดิมนะครับก็คือวันจันทร์ใส่ชุดสีเหลืองนะครับเป็นผ้าไทยประดับสัญลักษณ์นะครับที่เราได้ใช้ไปแล้วส่วนวันอังคารก็แต่งเครื่องแบบปฏิบัติราชการนะครับ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีความเห็นเรื่องการแต่งกายนี้อย่างไรครับท่านครับ
นโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในเรื่องของการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษาจึงไม่ไม่อยากจะมาทำให้เป็นภาระกับครูในการแต่งกายเพราะวันนี้ครูเองก็มีเรื่องการแต่งกายอยู่หลายชุดอยู่แล้วบางมีวันพุธอะไรนะลูกเสือก็ต้องแต่งชุดลูกเสืออีกนะครับผู้บำเพ็ญประโยชน์สอนพละก็ต้องแต่งชุดวอร์มอะไรอีกซึ่งเราก็อยากให้เป็นไปตามความเหมาะสม
ท่านเลขาช่วยเน้นย้ำให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับท่านครับ
ก็ให้พี่น้องข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดสพฐและสังกัดอื่นๆนะครับจะได้เข้าใจตรงกันว่ากระทรวงศึกษาธิการไม่มีนโยบายที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องการแต่งกายยังคงยึดถือและปฏิบัติตามคำสั่งเดิมนะครับ